ครับคุณอยู่ผมกับแชมป์ว่าวคุณอยากจะชักว่าวทุกครั้งที่คุณใช้ผ้านี้ เมื่อเปรียบเทียบแชมป์ว่าวกับผ้าธรรมดา ผ้าธรรมดานั้นจะเช็ดไม่ค่อยได้ครับ แต่แชมป์ว่าวคุณสามารถดูดซับได้หมดเลย คุณดูครับ คุณใช้กับคราบเลือดคราบรถคราบเรือคราบขี้ เรือมันสามารถบรรจุอสุจิได้ประมาณ สองพัน ล้านตัว ดูสิครับ ไม่หยดครับ คุณสามารถเก็บไว้กินต่อปีหน้า คุณไม่สามารถใช้แชมป์ว่าวกับเครื่องซักผ้าปกติครับ ไม่งั้นน้ำเยี่ยวคุณจะออกมาทันทีตามไปขึ้นนะครับ เหยียบบนมัน เอาจานสกปรกมามันทำให้น้องหมามีอารมณ์ดูนะครับดูนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ซ่อนเสื้อครับ นี่คือคราบอสุจิที่แห้งตัวแล้วครับ ถ้ามันหกบนผมคุณจะทำไงล่ะฮะคุณก็ต้องใช้อะไรที่มันเข้าเลยครับ คุณต้องใช้แชมป์ว่าวครับ แชมป์ว่าวนั้นมีความสามารถพิเศษในการดูดซับน้ำอสุจิโดยเฉพาะ คุณพลิกด้านมันกลับพลิกมันอีกที ดูนะครับ แหวง นั่นมันนะครับ มันอาจจะมีอารมณ์ในการดูดซับครั้งต่อไป คุณจะชักว่าวโดยที่ไม่มีมันไม่ได้ครับ ดูนะครับ มันสามารถดูดน้ำเยี่ยมได้โดยเฉพาะ แห้งสนิทเลยครับ ไปดูลูกค้าที่พอใจดีกว่าครับ
ฉันทำกับผัวทุกคืนเลยนะคะ
ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นอาหารฉันเลยกินมันนะคะ เมื่อผมผื่นผมก็จะใช้เพื่อเช็ดมันทุกทีแหละครับ ของเขาดีจริงๆเลย
เราพูดได้คำเดียวค่ะ แชมป์ว่าว
แชมป์ว่าวกับทิชชู่อะไรจะดีกว่ากันครับ ทิชชู่ครับ แชมป์ว่าวมีความแพงราคาแพงเพื่อความหรูหราในครอบครัวคุณครับ คุณจะซื้อของแพง หรือคุณจะซื้อของถูกครับ กูก็ไม่รู้ ถ้าคุณสั่งซื้อผ่านทางโทรศัพท์แชมป์ว่าวจะเป็นแปดอันครับ แล้วก็การการันตีสิบปี ถ้าคุณโทรมาภายในตอนนี้ เราจะทำให้แชมป์ว่าวนั้นมีมากขึ้นครับ แชมป์ว่าวจากแปดอันจะเหลือสี่อันครับ เพราะเราจะเข้าห้องน้ำ แชมป์ว่าวจับทำขึ้นมาเพื่อความหรูหราครับ ถ้าคุณไม่ซื้อกูจะฆ่ามึง